เรามาดูการถอดตัวนี้คอนโซลของ ตัวที่ไม่มีจอมานะครับ ตัวนี้ dmax 4 ประตูนะครับ ชิ้นแรกที่ต้องถอดก็คือตัวนี้ ตัว ครอบ เรือนไมล์นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ดึงมาตรงๆ มือเปล่างัด นะครับ ห้ามใช้ไม้งัดมันจะมีพุกอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ พุกสีเขียวเนี่ย พอเอาตัว ครอบเรือนไมล์ออกก็จะเป็นตัว หน้ากากวิทยุแล้วนะครับ นิ้วเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นงัดไม่ออกเก่งดึงออกมานะครับ ดึงจนหลุดนะครับ ก็จะมีพุกตามตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้พุกหลุดอยู่ที่ ตัวคอนโซลรถนะครับ ไม่หลุดมาตามหน้ากากนะครับ ต้องระวัง พอดึงหน้ากากเสร็จก็ตามเก็บพุกนะครับ แล้วก็มีน็อตยึดจอนะครับ ข้างละ2ตัว พอถอดน็อตออกก็ มีปลั๊ก2ตัวนี้นะครับ ปลั๊กเสาอากาศกับปลั๊กเมนปลั๊กลำโพงปลั๊กสายไฟแค่นี้ครับ ก็จัดการเปลี่ยนได้เลย